ซิงกันเซ็น
และในช่วงซิงเกิลช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาสอนทุกคนนะครับร้องเพลงไทยท่อนฮุกฮิตๆนะฮะแล้วก็มาแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นครับและสำหรับเนื้อร้องในวันนี้ก็จะเป็นท่อนสุดท้ายกันแล้วกับเพลงอะไรครับน้องไม้
คิดถึงดังๆค่ะหรือว่ามีชื่อภาษาญี่ปุ่นค่ะว่าอาอิไตโอโกเอะค่ะพี่เตซึ่งเป็นเพลงค่ะของพี่นัทศักดาธรค่ะ featuring กับพี่แก้วซาซ่าด้วย
ใช่ฮะอย่างที่บอกนะครับอยากให้ทุกคนรีบลงทะเบียนมานะครับเพราะว่าเราจะมีของรางวัลมอบให้
ถูกต้อง
นั่นก็คือ gift set จาก OISHI ชาคุซ่าชาเขียวซ่าจาก OISHI ครับ
ถูกต้องค่ะและอีกหนึ่งอย่างค่ะเป็นนี่ค่ะเป็นซูโม่บังคับค่ะสามารถแบบว่าเล่นได้แบบว่ากับเพื่อนๆเนอะแบบว่าเป็นความเพลิดเพลินในบ้านอะไรอย่างงี้สนุกสนานเลย
โอเคครับนั้นตอนนี้นะครับเราจะมาสอนทุกคนร้องเนื้อท่อนสุดท้ายกันเลยดีกว่ากับเนื้อภาษาไทยที่มีอยู่ว่า
โอเคค่ะ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกันค่ะ
ใช่แล้วฮะ
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
และสำหรับเนื้อภาษาญี่ปุ่นนะครับก็คือ โอโกเอเดอิเตะอะอิไตโตะคิคิไตไดโย
อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะพี่เตอย่าว่านะ
อีกหนึ่งรอบนะครับกับเนื้อภาษาญี่ปุ่นอีกหนึ่งรอบครับก็คือโอโกเอเดอิเตะอะอิไตโตะคิคิไตไดโยครับ
เย้จบเพลงแล้ว
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งค่ะพี่เตอย่าลืมร้องกับทำนองก่อน
อ๋อใช่เราต้องร้องทำนองให้ทุกคนฟังก่อนนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับมาร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
ก็คอยจะถามเธอ ทุกที
อาอิไตโฮเซนดี
ไม่มีชิโย
คิคิไต
ไม่เมียได้โย
โอโกเอเด
อิไตอิยูเม
นินาไตโรเรรุ
โอ
อาอิไตไดโยเน
ฮอนโซไดโย
อาซาเนยูนาเน
ชินซึรุโย
โอโกเอเดอิเตอาอิไตโต
คิคิไตไดโย
เย้เป็นไงนะครับเพื่อนๆบอกแล้วว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องได้ไม่ยากจริงๆครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ร้องสนุกมากๆเลยค่ะอยากจะร้องอีกหนึ่งรอบจะว่างไหมคะ
ได้ค่ะ
แน่นอนก็อยากร้องใช่ไหมคะ
โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาอีกหนึ่งรอบเลยดีกว่าครับ
ก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
ไม่มีชิโย
คิคิไต
ไม่เมียได้โย
โอโกเอเด
อิตาอิ
ยูเมนินาไต
คุเรรุ
อาอิไตไดโยเน
ฮอนโซไดโย
อาซาเนยูนาเน
ชินซึรุโย โอโกเอเด
โอโกเอเดอิเตอาอิไตโตกิคิไตดาโย
อิเตอาอิไตโตกิ ไตไดโย เย้อื้อหือ
โอ้โห
สนุกมาก ๆ เลยพี่เต
สนุกมากเลยนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นไงบ้างซาโกะเพลงนี้สนุกไหม
เพลินมากค่ะ
เพลินมากเลย
สนุกใช่ไหมคะค่ะเพลงสนุกอย่างนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ พิมพ์โอเคนะ ตามด้วยชื่อนามสกุลค่ะ ส่งมาที่ 4242849 ค่ะ